สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการหาเงินเข้า PayPal ฟรีนะครับ ก็คือเป็นแอป แอปตัวนี้เนี่ยสามารถเล่นได้ฟรีแล้วก็ถอนได้จริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นบิลที่ทางพี่ออนได้ถอนไปนะครับ พี่ออนจิราได้ทำการเล่นแล้วก็ถอนไปนะครับ เท่าที่พี่ออนได้บอกมาก็คือพี่ออนทำเสร็จตอนเวลาสิบก็คือบ่ายสามแล้วก็บิลเนี่ยได้ทำการจ่ายเข้ามาก็คือ ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ในวันเดียววันเดียวกันนะครับ ก็คือใช้เวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงเงินเข้าถือว่าเร็วอยู่นะครับ อาจจะไม่เร็วปื๊ดป๊าดขนาดนั้น แต่ว่าภายใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยผมคิดว่ามันก็เร็วพอสมควรแล้วนะครับอ่ะเรามาดูวิธีการทำแอปนี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมจะให้ดูบิลตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือเท่าที่พี่ออนได้ทำไปก็คือทำเสร็จปุ๊บเนี่ยจะได้มา หนึ่ง ปอนด์ทันทีนะครับ อันนี้ก็คือ หนึ่ง ปอนด์เป็นค่าเงินปอนด์ ปอนด์อังกฤษนะครับ แล้วก็ หนึ่ง ปอนด์เนี่ยเท่ากับ สี่สิบสี่ บาทโดยประมาณนะครับ ตอนนี้นะยอดเงินตอนนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบสอบถามที่ทางพี่ออนได้ทำไปก็คือ หนึ่ง ชุดเนี่ยได้ สี่สิบสี่ บาทนะครับ ตรงนี้ อันนี้เลยนะครับ ก็คือตอนนั้นพี่ออนทำเสร็จไป สอง ชุดก็คือน่าจะต้องได้ แปดสิบแปด บาทแน่นอนนะครับ ก็เงินก็จ่ายผ่านจ่ายจ่ายผ่าน PayPal นะครับเดี๋ยวเราไปดูในหน้าตาแอปกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดลิงก์ของพี่ออนไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ด้านล่างนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถกดลิงก์ได้นะครับอ่ะหลังจากที่ทุกคนทำการกดลิงก์เข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมายังหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีให้เลือกอยู่สองอ่าระบบปฏิบัติการ ก็คือจะเป็น Android กับ อ่า iOS นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอของ ระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า Google Play นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นของ iOS หรือว่า App Store นะครับ ก็สามารถเลือกกดเข้าไปได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะกดที่ Google Play นะครับ เพราะว่าผมใช้เป็น Android นะครับ อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้มันก็มายังหน้าอ่า Play Store นะครับ หลังจากที่มาหน้านี้ปุ๊บเนี่ย ทุกคนก็สามารถกดติดตั้งไปนะครับ จากจากนั้นก็ทำการกดเล่นนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นผมจะมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือวัน วันเวลาที่ทางแอปได้เปิดตัวนะครับ ตรงนี้ เขาบอกว่าวางจำหน่ายเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็อัปเดตล่าสุดเนี่ยก็คือวันที่ สิบสี่ มีนา สองห้าหกห้า ที่ผ่านมานะครับ โอเค ก็เท่าที่ดูเนี่ยก็คือแอปเปิดตัวมานานพอสมควรแล้วหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะวางจำหน่ายนะครับ โอเค เอาเป็นว่าตอนนี้มันจ่ายจริงนะครับ เราก็ไปเล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกดเปิดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ล็อกอินไม่ได้สมัครเลย เดี๋ยวผมก็จะมาสมัครพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่จะทำตามก็สามารถทำตามได้เลยนะครับ ตรงนี้พอมาหน้าตาแอปนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า bulbshare นะครับ Bulb ที่แปลว่า หลอดไฟนะครับ แล้วก็แชร์ ตรงนี้จะมีรูปของหลอดไฟอยู่นะครับ พอมาหน้านี้ปุ๊บ มันก็จะมี ช่องทางในการล็อกอินอยู่ ก็คือเป็นช่องทางในการสมัครก็จะมีอยู่ สอง ช่องทางนะครับ ก็จะเป็น Facebook กับ อีเมลนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่อีเมลก่อนนะครับ ตรงนี้เรายังไม่สามารถที่จะล็อกอินได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราจะต้อง สมัครก่อนก็คือ create ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป จากนั้นเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้ เราก็คือต้องใส่เป็นตรงนี้เราก็ใส่เป็นอีเมลเข้าไปนะครับในช่องนี้ แล้วก็ช่องที่สองตรงนี้ ตรงนี้ใส่เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ช่องที่สองก็คือใส่เป็นรหัสผ่าน รหัสผ่านเนี่ยเราก็สามารถตั้งเข้าไปนะครับ จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษบวกกับตัวเลขด้วยก็ได้นะครับ จะยิ่งดีนะ จากนั้นก็ทำการกด next ตรงนี้นะครับ หรือว่ากดต่อไปนะครับ หรือว่าใครที่จะล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็นการล็อกอินด้วย Facebook นะครับ ก็กดเข้าไปเดี๋ยวผมก็จะล็อกอินด้วยอีเมลนะครับ อีเมลนี้เนี่ยเท่าที่พี่ออนได้บอกผมมาก็คืออีเมลต้องตรงกับ PayPal ด้วยนะครับ ก็คืออีเมลที่เราทำการเชื่อมใน PayPal นั่นแหละนะครับ เพราะว่าแอปนี้มันจะจ่ายให้เราแบบอัตโนมัตินะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปกดถอน เราไม่จำเป็นจะต้องกดถอนเลยนะครับ ทางแอปจะจ่ายให้เราเอง หลังจากที่เราทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยแอปทางแอดมินก็จะจ่ายให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วอีเมลเนี่ยต้องตรงด้วยนะครับ ถ้าเราใส่อีเมลมั่วๆ หรือว่าใส่อีเมลที่มันไม่ตรงกับ PayPal รับรองว่าเงินไม่เข้าแน่นอนนะครับ ตรงนี้ผมก็จะใส่อีเมลไปนะครับ โอเค หลังจากที่เราทำการใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านเสร็จแล้วนะครับ ก็กดที่ next ตรงนี้นะครับ เข้าไปเลยนะครับผม โอเค จากนั้นเนี่ยมันก็จะมายังหน้านี้นะครับ ตรงนี้เป็นการสมัครด้วยอีเมลรหัสผ่านนะครับ ถ้าเราสมัครด้วย Facebook เนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันจะมายังหน้าตาแบบนี้หรือเปล่านะครับ โอเค ด้านบนตรงนี้ก็คือเป็นเราใส่เป็น ชื่อของเราไปนะครับ ก็จะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่ไปเลยนะ ใส่แค่ชื่ออย่างเดียวก็ได้นะครับ แล้วก็ช่องที่สองเนี่ยเป็นอายุนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกไปเลยนะครับ อายุนะ ก็แอปนี้สามารถเล่นได้ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเลือกอายุของผมนะครับผม อ่ะหลังจากที่เราทำการใส่ชื่ออายุเสร็จแล้วนะครับ ช่องที่สามก็คือเป็นเพศนะครับ เราก็กดเข้าไป จากนั้นก็ทำการกดเพศได้นะครับ ตรงนี้ก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ ก็สามารถเลือกเพศตามที่เราเป็นได้เลยนะครับ อย่างเช่นผมก็คือเป็นชายนะ โอเค กดเข้าไป จากนั้นเมื่อเราทำการใส่ข้อมูลครบทั้งสามช่องแล้วนะครับ เราก็กดที่ next ตรงนี้นะครับ ตัวสีดำด้านล่างนะครับ กดเข้าไป อ่ะ พอมาหน้านี้ปุ๊บก็คือจะต้องใส่เป็น อ่า เราต้องใส่เป็น อ่า ประเทศนะครับ ด้านบนตรงนี้ เป็นประเทศนั่นเอง อ่า ประเทศของเรานั่นเองนะครับ เราก็ใส่เป็นประเทศไทยเข้าไปนะครับ ตรงนี้ อ่าจะค้นหาก็ได้ด้านบนตรงนี้นะครับ ค้นหาไป ค้นหาเป็นประเทศไทยนะครับ T H A นะครับอ่ะมันก็จะขึ้นว่า Thailand แบบนี้ เราก็กดเข้าไปนะครับ อ่ะจากนั้นก็ทำการเลือกจังหวัดที่เราอยู่นะครับ City ด้านล่างตรงนี้นะครับ ช่องที่สองนะ หลังจากที่เราทำการเลือกประเทศ จังหวัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ กดที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัววงกลมด้านล่างนะครับ ก็คือติ๊กเข้าไป แล้วก็กดที่ next ตรงนี้นะครับ อ่ะกดเข้าไปเลย โอเค ต่อมานะครับ เขาก็จะให้เราเลือกเป็น งานอดิเรกที่เราชอบหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ผมก็จะเลือกเป็นแอนิเมชันนะครับ แล้วก็ เลือกอะไรดี เอา gaming แล้วกันนะครับ จากนั้นก็ เอา แล้วก็สุดท้ายก็คือเอา media แล้วกันนะครับ ก็คือขั้นต่ำเนี่ยเราต้องเลือกอยู่ที่สาม อ่า ก็คือ สาม อย่างนะครับ จากนั้นเมื่อเราทำการเลือกงานอดิเรกที่เราชอบแล้วนะครับ เราก็กดที่ next ด้านบนตรงนี้นะครับ มันจะมีลูกศรอยู่ กดเข้าไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นว่าอ่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เราก็กดที่ get started ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ เป็นการใส่โค้ดของเพื่อนนะครับ ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเอาโค้ดของเพื่อน อ่าเป็นของพี่ออนมาใส่ละกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆเนี่ยที่สมัครต่อจากผมก็จะเอาโค้ดของผมไปใส่ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเอาโค้ดของอ่าพี่ออน หรือว่าโค้ดของเพื่อนๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วใครก็แล้วแต่นะครับ เอามาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาโค้ดของพี่ออนมาใส่สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ก็คือเข้ามาในแอปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิธีการเล่น วิธีการเล่น ตรงนี้ เท่าที่ผมดูเนี่ยมันกดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูแล้วกันนะครับ Enter ตรงนี้นะครับ อืม โอเค ตรงนี้เมื่อเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย หัวข้อก็คือรู้จัก รู้จักคุณมากขึ้นนะครับ ไม่มีคำตอบถูกที่ถูกหรือผิดนะครับ ตรงนี้นะ เขาบอกแบบนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ เราก็กดที่ take part ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะ โอเค น่าจะไม่เห็นนะครับ อ่าโอเค ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไป ตรงนี้แบบสอบถามตรงนี้จะได้อยู่ที่ สี่สิบสี่ บาทนะครับ กรอกแบบสำรวจนี้และรับ สี่สิบสี่ บาทผ่าน PayPal ก็คือเมื่อเราทำผ่านปุ๊บ อ่าก็คือมันไม่มีตรงนี้เขาก็บอกอยู่นะครับว่าไม่มีคำตอบที่ถูกหรือว่าผิดนะครับ ตอบแบบไหนก็ได้นะ โอเค มันไม่ใช่ว่าตอบมั่วๆนะ ก็คือเราจะต้องอ่านด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะลองตอบให้ดูเลยนะครับ กดที่ take part ด้านล่างนะครับ อ่ะ โอเคนะครับแบบสอบถามตรงนี้ก็เป็นแบบสอบถามภาษาไทยนะครับเราสามารถอ่านแล้วก็ตอบไปได้เลยนะครับตรงนี้น่าจะมีข้อมูลส่วนตัวของผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ทำมาได้ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับด้านล่างนะ โอเคเดี๋ยวรอให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันนะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ได้ทำแบบสอบถามเสร็จแล้วนะครับมันก็จะขึ้นว่า อ่ามันจะขึ้นข้อความว่า ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็จะมีอ่า pop-up เด้งออกมาแบบนี้นะครับเราก็ทำการกดที่ตรงนี้นะครับอ่ะกดเข้าไป เสร็จแล้วนะครับตอนนี้อ่าตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า complete เมื่อกี้นะครับอ่าดูไม่ทันนะ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะครับมันจะมีอีเมลอ่ายินดีต้อนรับส่งมาด้วยนะครับก็คือหลังจากที่เราทำการสมัครเนี่ยมันจะมีอีเมลแบบนี้อ่าอีเมลอันนี้ส่งมานะครับก็ไม่มีอะไรในอีเมลนะครับก็คือจะบอกเกี่ยวกับแอปนี้ นะครับประมาณนั้นนะเดี๋ยวเราไปดูในแอปกันต่อนะครับ โอเคหลังจากที่ผมได้ทำแบบสอบถามเสร็จไปเมื่อกี้นะครับก็อ่าผมก็ได้มาที่เมนูตรงนี้นะครับ อ่าจากนั้นก็ทำการกดที่เมนูอ่าไม่ใช่เมนูก็คือข้อความตรงนี้นะ เมื่อเรากดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะมีอ่าประวัติที่เราทำแบบสอบถามไปนะครับก็คือจะเป็นอันนี้เลยนะครับกรอกแบบสำรวจรับเงิน สี่สิบสี่ บาทผ่าน PayPal แอปนี้มันจะจ่ายเงินผ่าน PayPal นะครับ แค่นี้เราก็แค่รอเงินเข้านะครับประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตในคลิปหน้าละกันนะครับคลิปนี้ก็ สอนวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการทำเท่านั้นก็พอนะครับเดี๋ยวเงินเข้าเมื่อไหร่ผมก็จะมาอัปเดตในคลิปหน้าให้ทุกคนดูกันนะครับแล้วก็ผมจะทำแบบสอบถามชุดอื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้เขาเขาถามเรื่องยี่ห้อแชมพูและครีมครีมนวดที่คุณใช้นะครับ ด้านล่างก็จะมีอีกนะครับตรงนี้เราสามารถเข้ามาตอบได้นะครับ โอเค เรามาดูเมนูกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปที่โปรไฟล์ดูนะครับ โอเคโปรไฟล์ตรงนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอีเมลได้นะครับ เพราะงั้นใครที่สมัครด้วย Facebook เนี่ยผมคิดว่า มันจะใช้เป็นอีเมลที่เราเชื่อมกับ Facebook หรือเปล่านะครับเพราะงั้นเนี่ย เวลาที่ใครเพื่อนๆท่านไหนที่ทำการเชื่อมโดยใช้ Facebook ผมแนะนำว่าให้ไป แก้อีเมลใน Facebook นะครับถ้ามันไม่ตรงกับ PayPal หรือไม่ก็ไปเพิ่มอีเมลที่เรา สมัครกับ Facebook เนี่ย ไปเพิ่มใน PayPal แบบนั้นก็ได้นะครับมันจะง่ายกว่านะครับก็ใครที่สมัครด้วย Facebook ถ้าอีเมลไม่ตรงกันเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปเพิ่มอีเมลของ Facebook ใน PayPal นะครับหรือไม่ก็ไปเปลี่ยนอีเมลใน Facebook ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแก้ไขอีเมลได้ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็แอปนี้น่าสนใจมากนะครับเพราะว่าเราเล่นไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้ถอนแล้วนะครับเท่าที่ผมเล่นมาเมื่อกี้เองนะครับก็ได้มาแล้ว สี่สิบสี่ อ่า สี่สิบสี่ บาทนะครับแต่ว่าเงินยังไม่เข้านะครับ อ่ะเราก็น่าจะต้องรอนะครับ ก็อาจจะใช้เวลา สี่ถึงห้า ชั่วโมงตามที่ผมบอกไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจแอปนี้เดี๋ยวผมก็จะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ สามารถกดลิงก์เพื่อไปดาวน์โหลดได้ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ ก็ฝากแอปนี้ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องผม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม แล้วก็ แอปใหม่ๆ เว็บใหม่ๆ ด้วยแล้วกันนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย